ได้ตลอดครับ
อันนี้ภาพนิ่งก่อนลูกบางภาพนิ่งก่อน
อ่า สามสองหนึ่ง โอเคค่ะ
เอ้าวิดีโอเลย เดี๋ยวแนะนำเลย
คลินิก เห็นมีอยู่ก่อนแปรงฟันนะ เย็นไม่ต้อง พอรูปร่างดีอยู่แล้ว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย็นไม่ต้องครับ เย็นเย็นไม่ต้องใส่เลยเช้าก่อนแปรงฟันนะ
ได้ไหม
ไม่ขยับไปก่อนแปรงฟัน
ขยับไหมโอเค ขยับมาหน่อยไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อ่า เอาเชิญ
วัดลงมาลงมาลงมา
อ่า
พี่ขยับเข้าไป อ่าสามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผมแบล็กกี้แฮร์ครับหรือในวงการบันเทิงเรียกอีทตรงหลังสะอื้นครับวันนี้เรามาเที่ยวที่สัตหีบนะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมฟุตบอลกระชับมิตรนะฮะคนสิงห์ออนทัวร์นะฮะ กับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ท่านแรกนะครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ท่านรองครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับนะครับทีมคนสิงห์
ครับ
นะครับในนามของทีมไทเกอร์นะครับไทเกอร์สัตหีบบ้านอำเภอนะครับก็ยินดีต้อนรับ
ขอขอขออนุญาตแนะนำชื่อ
อ่าชื่อสุภวัฒน์ธรรมิตานะครับหรือเพื่อนๆเรียกท่านรองท่านรอง
ชื่อนามสกุล ครับ ครับผม
นะครับก็จะรวมรวม เพื่อนๆนะครับที่รักกีฬานะครับ มามามาเตะบอลแล้วก็ออกกำลังกายร่วมกัน
ครับ
เน้นในเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพอ่าครับ
มิตรภาพ
ใช่ครับ
แล้วก็รูปภาพ
ครับ
ถ่ายรูปลงเพจ
แล้วก็สร้างภาพ
สร้างภาพอะไรอย่างนี้นะครับก็มีประธานเดี๋ยวแนะนำนิดนึงนะครับประธานทีมไทเกอร์ของเรานะครับพี่พิชาติเดี๋ยวพี่ชาติแนะนำนิดนึง
อ๋อพี่ชาติ
อ่าอะไรพี่
สวัสดีครับเอาสักหน่อยครับเอาสักหน่อย
สักหน่อยสักหน่อย
ครับผม
สวัสดี
แนะนำชื่อหน่อยครับผมชื่อ
อ่าชื่อสุชาติครับ
ครับผม
เป็นโค้ช สนามไทเกอร์
ไทเกอร์อันนี้ที่สนามไทเกอร์ใช่ไหม
อันนี้สนามบ้านอำเภอ
สนามบ้านอำเภอ
แต่ของเราอยู่ด้านหลัง
ใกล้ๆกัน
อ๋ออยู่อ๋อใกล้ๆกันไทเกอร์ครับ
ใกล้กัน ครับ ก็ขอบคุณมากที่ทีมคนสิงห์ได้มาเยือน
ครับผม
สนาม ก็มี มีอะไร
ท่านรองบอกเน้นสุขภาพ
ก็คิดว่าอ่าแล้วก็คิดว่าในอนาคตอาจจะได้มีโอกาสไปเยือน
สุขภาพ
ทีมคนสิงห์บ้าง
คนสิงห์
ครับ
นะเพื่อกระชับ
ครับ
ก็ใกล้ใกล้เลยครับ
มิตร
ได้ครับ
อ่า
ครับผมครับขอบคุณครับ
แล้ว
เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติมาก
แล้วอีกท่านหนึ่งครับท่านหนึ่งอันนี้ครับผม
ครับ
ท่านดรประยุทธ์เอ่อ
อ่าประวิตรประวิตรอย่าไปอย่าไปถึงประยุทธ์เลยครับ
อปวิทย์ครับ สายจันหอม <laughs> อ่าเป็นอันนี้เจ้าของเองครับเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัท
เจ้าของแบรนด์เลยครับเจ้าของ
ครู
แบรนด์นี้
แบรนด์
ครูคาวพัฒน์นะครับ
ครับแบรนด์นี้ครับ
เพราะว่าถ้ารองว่าสุขภาพดีนะ
ครับ
อ่าสุขภาพดีมันก็ต้องดีจากภายในด้วย
ใช่สุขภาพดีต้องมาจากภายในนะครับ
อ่าข้างนอกถึงจะดี ครับ
ครับ
อ่าไม่ใช่ดูแต่ภายนอกแต่ภายในเน่าแล้วไม่ใช่
<laughs>
ครับ
เพราะฉะนั้นมาจากภายในแน่นอนที่สุดครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันไปรักษาภายในโดยตรงครับโดยตรงหกสิบเอ็ดรายการครับ
ครับ
ภายในของเราเนี่ยให้เป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยเขาสามารถดูแลเราได้ครับ
ครับ
อ่า
เราถึงจะมาดูแลภายใน
ภายในนักกีฬาด้วยนักกีฬาครับไม่ได้ดีนักกีฬาบางทีเป็นลมโทษนะเผื่อจะเป็นลมกลางสนามก็ไม่แน่
ของนักกีฬา <laughs>
ครับ
แต่ภายภายในเราไปดูตัวตัวนี้ไปดูเนี่ย
ครับ ช่วยครับ
เรียบร้อยครับผม
ช่วยเสริมสุขภาพเราครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ยินดีที่ได้มาที่นี่แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
สอบถามนิดนึงครับ
ขอบคุณมากครับที่ต้อนรับครับ
ถ้าถ้าสนใจเนี่ยเราสามารถจะมีมีเบอร์ติดต่อพวกเราทีม
ติดต่อได้เลยครับ ครับผม
อ๋อ
อ่า
พวกเรา
ก็ได้แนะนำ
หรือหรือจะ add
ทีมงานเดียว
นั้นครับ
ไลน์ข้างหลังก็ได้
ได้ได้
ครับครับ
ครับผมอ่า
ครับงั้นขอบคุณ
สุขภาพสำคัญครับผม
ครับขอบคุณมากเลย
ครับ
ก็ขอบคุณท่านรองครับขอบคุณพี่สุชาติครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับผมภูเขาพัดครับ
ครับ
ขอบคุณครับ